ปริศนาอักษรไขว้ใบ้คำ หมวดผลไม้ พร้อมแล้ว เริ่ม ผลมีขนาดใหญ่ เปลือกหนา ทำยำอร่อย ส้มโอ มีลักษณะเป็นพวง บางพันธุ์มีสีเขียว หรือสีแดงอมม่วง องุ่น มีหนามแข็งเต็มทั่วลูก เนื้อมีรสหวานมัน บางคนชอบกลิ่น บางคนไม่ชอบ ทุเรียน เปลือกมีขนยาว สีเหลืองหรือสีแดง มักนำมาทำเป็นผลไม้กระป๋อง เงาะ ผลมีรูปไข่ปลายแหลม ผลสุกมีสีน้ำตาล รสหวาน ละมุด ผลมีลักษณะกลม เปลือกบางสีน้ำตาล ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานควรรับประทานในปริมาณที่จำกัด ลำไย ทายไม่ถูกผลไม้ชนิดไหนเอ่ย